สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนไม่ตกเลย น้องฝนเป็นเหตุ ไม่โดนแดดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าต้นนี้จะรอดหรือเปล่านะ เห็นไหม พอเขาไม่โดนแดดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาที่โดนน้ำไปตรงนี้มันก็จะอมน้ำใช่ไหมมันก็ แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ถูกแดดเลยทำให้ทำให้อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มมีสี คล้ำๆเห็นไหมคะ โอ้ย ลุ้นเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นอย่างเดียว เดี๋ยวเอาน้องๆไป ตากแดดค่ะ ตอนนี้คือ เพิ่งเจอต้นเดียวนะที่เป็นเดี๋ยวมาลา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า จะรอดหรือเปล่านะ มาลุ้นกัน โอเค อันนี้แค่มาอัปเดต ให้ดูนะคะว่า พอหลังจากที่เขาไม่ได้ถูกแดดเลยเนี่ย อืม มันก็ไม่แห้งอะเนาะ มันก็ไม่ได้สังเคราะห์แสงด้วยเนาะ มันก็มันทำให้ใบเขาเนี่ยดู ดูนิ่มดูแบบ อืม ไม่ค่อยแข็งแรงอะ่ะ พอโดนใบเนี่ย ตรงกาบตรงเนี้ยจะแข็งเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเริ่มอันเนี้ยดีหน่อย แต่อันเนี้ย โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตค่ะว่าพอไม่ถูกแดดพอโดน มรสุมเข้าไปหลังที่ฝนตก หลายวันติดต่อกันผลที่ได้ที่เจอตอนนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่าลืมเอาน้องๆมาตากแดดนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ